สมาธิสั้นหรือไม่ก็ตาม เราสามารถจับจดได้ทั้งนั้น
อืม
แล้วก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกวินิจฉัยว่าสมาธิสั้นหรือไม่ก็ตาม เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในชีวิตเราได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะ
ครับ
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาของรายการพูดคุยค่ะและวันนี้คนข้างๆมาคุณผู้ฟังอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะวันนี้มาอยู่กับพี่คิมค่ะเดี๋ยวให้พี่คิมแนะนำตัวเองสักหน่อย
ได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิมนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นนักจิตวิทยาอยู่ครับ แล้วก็
อืม
ผมมีเพจใน Facebook นะครับ ที่ชื่อว่า Journaling Our Journey นะครับ
อืม
เป็นเพจที่มีคอนเทนต์เป็นบทความแหละนะครับ ที่เป็นบทความเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางจิตวิทยาในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจอยากจะลองเสพคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยก็มาลองอ่านดูได้นะครับผม
อืม เผื่อคุณผู้ฟังคนไหนสนใจเพราะว่าไมค์ก็ได้เข้าไปดูรู้สึกว่า มีเกร็ดความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ
อืมวันนี้นะคะไมค์เนี่ยจะชวนพี่คิมพูดคุยในเรื่องคำเนี่ยตอนที่ไมค์ได้ยินมาค่อนข้างใหม่สำหรับไมค์เหมือนกันค่ะ
ครับ
คือคำว่าจับจด
อืม
อืมคำถามแรกเลยคือไมค์อยากจะถามพี่คิมว่าคำว่าจับจดเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความหมายยังไงคะ
ครับ จับจดเนี่ย ถ้าในมุมส่วนตัวพี่เนาะ เวลานึกถึงคำว่าจับจดพี่ก็จะนึกถึงการที่เราตั้งใจอยากจะทำอะไรสักอย่าง
อืม
แล้วเราทำไปได้สักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็ล้มเลิก
อืม
ก่อนที่มันจะสำเร็จ
ก็คือการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้สำเร็จ
ครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างณตอนนี้ที่กำลังเจอกับไมค์เนี่ยเป็นช่วงปลายปีพอดี
ค่ะ อืม
พอขึ้นปีใหม่ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนเลยก็คือหลายคนจะมีสิ่งที่เรียกว่า New Year Resolution
ถูกต้อง
จะมีเป้าหมายใหม่ประจำปีว่า เอ้ย ฉันปีใหม่แล้ว ฉันก็จะต้องเป็นคนใหม่นะ เพราะฉะนั้นฉันก็จะตั้งเป้าหมายในการที่จะให้ชีวิตในปีใหม่ของฉันกลายเป็นชีวิตโฉมใหม่
อืม
ที่ต่างจากปีก่อนให้ได้ แล้วสำหรับหลายๆคนนะครับ New Year Resolution อันนึงที่เขาตั้งก็คือเรื่องการออกกำลังกาย
ลดน้ำหนักออกกำลังกาย
ใช่แล้วครับ หลายคนก็คือที่ผ่านมาฉันไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยว่ะ เพราะฉะนั้น ปีใหม่ฉันก็จะต้องเป็นคนใหม่พร้อมกับหุ่นใหม่สุขภาพกายแบบใหม่เวอร์ชั่นใหม่ ฉันก็เลยตั้งใจไว้ว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยขอสักสี่วันแล้วกันออกกำลังกาย
อืม
ครั้งหนึ่งที่ไปออกขออย่างน้อยครึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แล้วเขาก็ตั้งไว้ แล้วเขาก็ลงมือทำ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป สองสัปดาห์ผ่านไป สามสัปดาห์ผ่านไป และมันก็ไม่มีสัปดาห์ที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดอีกแล้ว
ค่ะ
มันก็หยุดอยู่เพียงแค่นั้น
อืม
หรือสำหรับบางคนคือสัปดาห์ที่สองยังไม่ถึงด้วยซ้ำ แล้วมันก็ล้มพับไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งอะนะที่พี่นึกถึงส่วนตัวเวลาที่นึกถึงคำว่าจับจด
ค่ะ อืม
อาจจะมีหลายอย่างอีกแหละครับ ไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวเนาะไม่ใช่แค่เรื่อง
ค่ะ
New Year Resolution อย่างเดียวแต่ว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แวบขึ้นมาในใจตอนที่ฟัง
อืม อืม
สิ่งที่ไมค์พูดมาเมื่อกี้ครับ
ซึ่งตัวอย่างที่พี่คิมได้ยกมาก็คือน่าจะเป็นตัวอย่างของใครหลายคนด้วยเช่นตัวไม้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผม
ปีนี้ฉันจะหุ่นดีแต่ว่าอีกสองเดือนสิ้นปีแล้วเป็นแบบที่พี่คิมพูดเป๊ะๆเลย
อ่า ครับผม
ใช่ค่ะแล้วอย่างอาการจับจดนะคะหรือว่าคำว่าจับจดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตไหมคะ
ถ้าสำหรับหลายๆคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่าสำหรับหลายๆคนเลยก็คือพอเราเห็นตัวเองมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรบางอย่าง
อืม อืม
แล้วถึงเวลาจริงๆทำได้สักพักแล้วล้มเลิกก่อนที่มันจะสำเร็จแล้วมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นวันแล้ววันเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่ากับหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องออกกำลังกายการดูแลสุขภาพเรื่องการเรียนสำหรับนักเรียนนักศึกษาเรื่องการทำงานเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ตามพอมันเจออย่างนี้มากๆเข้าเนี่ยหลายคนก็จะอดไม่ได้นะครับที่จะเกิดความคิดขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยฉันแม่งเฟลว่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ฉันแม่งทำอะไรก็แบบไม่สำเร็จเลยฉันมันเป็นคนไม่มีวินัยฉันมันเป็นคนไม่เอาไหนฉันมันเป็นคนที่ล้มเหลวฉันมันเป็นคนที่จับจด
ไม่สำเร็จ อืม อืม
ก็จะมีเสียงเหล่านี้ดังขึ้นมาในใจแล้วเสียงเหล่านี้เนี่ยหลายครั้งมันก็ทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกผิดหวังในตัวเองรู้สึกหมดกำลังใจแล้วพอเขาเกิดความรู้สึกเหล่านี้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยไม่ค่อยได้ทำแล้วพอยิ่งไม่ได้ทำมันก็ยิ่งตอกย้ำเสียงในใจเขาอีกว่าฉันมันแย่ฉันมันไม่ได้เรื่องฉันมันไม่มีวินัยฉันมันเป็นคนที่จับจดทำอะไรก็ไม่สำเร็จซึ่งก็จะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกผิดหวังกับตัวเองเข้าไปอีกตอกย้ำความรู้สึกหมดกำลังใจกับตัวเองเข้าไปอีกแล้วก็จะยิ่งทำให้เขายิ่งไม่มีแรงใจจะไปทำเข้าไปอีกมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเหมือนเป็น vicious cycle นะเป็นเหมือนวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกครั้งที่มันวนครบหนึ่งรอบมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ขึ้นวนครบอีกรอบหนึ่งก็ยิ่งแย่ขึ้นวนครบอีกรอบหนึ่งก็ยิ่งรู้สึกแย่ขึ้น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 ซึ่งมันเป็นวงจรที่ทรมานมากๆครับ
เหมือนว่าพอเราทำอะไรไม่สำเร็จตามที่เราตั้งไว้อะค่ะก็จะเกิดเป็นเอฟเฟกต์เสียงในหัวในการบางคนก็อาจจะด่าทอตัวเอง
ครับ ครับ
อืมรู้สึกแย่ที่ตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
อืม แล้วสาเหตุการที่เราจับจดหรือว่าทำอะไรไม่เสร็จไม่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะพี่คิม
พี่ว่ามันมันคงต้องดูเป็นกรณีกรณีไปเนาะสำหรับคำถามนี้แต่ว่าถ้าจะให้พูดแบบโดยทั่วไปเลย
อืม ค่ะ
กว้างๆเนี่ยสาเหตุข้อหนึ่งที่พี่เจอได้บ่อยๆในการทำงานของพี่ในฐานะนักจิตวิทยาก็คือหลายคนเวลาที่เขาตั้งเป้าเนี่ย
อืม
เขาตั้งเป้าไว้ใหญ่อย่างถ้าย้อนกลับไปในเรื่องการออกกำลังกายนะครับหลายคนคือทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยออกกำลังกายสม่ำเสมอเลยอะแต่พอปีใหม่ปุ๊บฉันก็คาดหวังอยากจะให้ตัวเองออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ อืม อืม
วันละครึ่งชั่วโมงทุกวันเลยมันคือการเปลี่ยนแปลงมหาศาลเลยนะครับมันเปรียบเหมือนเราเหมือนเรายืนอยู่ตรงตรงตีนบันไดแล้วเราคาดหวังให้เรากระโดดขึ้นมาที่ยอดบันไดได้ในหนึ่งก้าว
ค่ะ อืม
มันใหญ่ แล้วพอมันใหญ่มันก็ทำไม่ได้ เพราะมันยาก เพราะมันใหญ่
อืม
แล้วพอทำไม่ได้เราก็รู้สึก fail ตัวเอง เรารู้สึก fail เราก็ยิ่งไม่มีแรงใจอยากจะทำ พอยิ่งไม่มีแรงใจอยากจะทำก็กลายเป็นวงจรอุบาทที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้พูดถึงสาเหตุอันนึงที่พี่พบได้บ่อยๆเลยก็คือเราตั้งเป้าใหญ่มากๆๆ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 เมื่อเทียบกับตัวเราตอนนี้ที่สามารถทำได้
อืม อืม
ตอนเราคิดตอนเราวางแผนเราก็อาจจะคิดแหละครับว่าเออเฮ้ยเป้านี้ไม่ใหญ่หรอก
เออเราต้องทำได้ดิเออ
ใช่ครับ แล้วยิ่งหลายๆคนก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากเรื่องราวของคนนู้นเรื่องราวของคนนี้เรื่องราวของคนนั้นตามสื่อ
อืม อืม
ว่าเฮ้ยเขาทำได้เรื่องออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะแยะเลยครับเป็น
ค่ะ
testimonial เป็นเรื่องราวที่แต่ละคนบอกว่าเออฉันผ่านไป สองสาม เดือนรูปร่างเปลี่ยนเลย
อืม
จากอ้วนกลายเป็นมีซิกแพคเลย มันก็ยิ่งทำให้พวกเราหลายๆคนยิ่งมีแนวโน้มที่จะมองว่าเป้าหมายที่ใหญ่เนี่ยคือเป้าหมายที่ควรจะต้องทำได้ แล้วก็ทำให้เขายึดกับเป้าหมายที่ใหญ่อันนั้น
อืม
แล้วพอถึงเวลาแล้วมันไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นวังวนอุบาทที่เราคุยไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดเรารู้ว่าสาเหตุโดยทั่วไปเลยคือการที่เราตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วอะเราลองปรับเป้าหมายของเราดู
ใช่ครับ
ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
แต่มันจะยากตรงที่มันต้องอาศัยความถ่อมตัว
อ
มืากๆเลยว่าฉันไม่ตั้งเป้าหมายว่าฉันจะออกกำลังกายทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้
ม
ฉันจะเริ่มจากอะไรที่มันเล็กน้อยมากๆเลยอะเล็กน้อยจนฉันก็ยังรู้สึกกระดากปากที่จะพูดเลยนะเช่น
อืม
ระหว่างแปรงฟันละกัน แปรงฟันไปทำท่าสควอตไปละกัน
อืม
มันดูเล็กน้อยมากนะครับ เล็กน้อยจนดูน่าเกลียดด้วยซ้ำจนบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกกระดากปากที่จะพูด
อืม อืม
ว่านี่คือเป้าหมายของฉันในตอนนี้ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่บอกเมื่อกี้นะว่ามันต้องอาศัยความถ่อมตัว
อืม
พอสมควรเลย แต่ถ้าเราทำได้ผ่านไปสักพักหนึ่งโอเค ฉันเริ่มคุ้นชินละกับการสควอตทุกครั้งที่แปรงฟัน
ค่ะ
งั้นสัปดาห์ต่อไปฉันค่อยๆขยับ
อืม
นอกจากสควอตตอนที่แปรงฟันละอาจจะเพิ่มอะไรอีกนิดนึงก็ได้ก็คืออ่ะวิดพื้นซะหน่อย ไม่ต้องเยอะครับ วันละสิบที
อืม
แล้วก็ยึดเป้าหมายเนี่ยครับแปรงฟันตอนสควอตวิดพื้นวันละสิบที จนกระทั่งเราสามารถทำตรงนี้ได้แบบสบายๆทุกวัน แล้วเราก็ค่อยขยับอีกสัปดาห์ต่อไปนอกจากสควอตไปแปรงฟันไปนอกจากวิดพื้นวันละสิบทีแล้วก็อาจจะเพิ่มจากวิดพื้นวันละสิบทีเป็นวันละสิบห้าแล้วกัน
อืม
แล้วก็ค่อยๆขยับอย่างนี้แหละครับทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยซึ่งอันนี้ผมขอเดา
ค่ะ อืม
ว่าท่านผู้ฟังบางคนฟังแล้วก็อาจจะคิดอยู่ในใจว่าโอ้โห เปลี่ยนทีละกระจิ๋วแบบเนี้ย
มันจะเห็นผลเมื่อไหร่กันล่ะ
แล้ว มันจะเห็นผลเมื่อไหร่กันละเนี่ย อันนี้ก็เลยขออธิบายเพิ่มเติมไปก่อนเลยนะครับว่าที่พี่นำเสนอไอเดียเนี้ย
ค่ะ อืม
หลักๆเลยเนาะพี่ไม่ได้คาดหวัง ให้การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยตรงเนี้ยมันจะทำให้รูปร่างของเราเปลี่ยนโฉมภายในสามเดือนเหมือนกับ โฆษณาตามโรงยิมหลายๆที่หรอก
อืม
แต่สิ่งที่พี่กำลังนำเสนอผ่านไอเดียเนี้ยก็คือเรากำลังค่อยๆทำให้ใจเราเชื่อว่าเราคือคนที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างสม่ำเสมอได้
อื ม
ซึ่งความเชื่อตรงนี้มันก็จะไปหักล้างกับความเชื่อเดิมที่เราคุยกันตอนต้นเมื่อสักครู่นี้ว่าฉันมันเป็นคนจับจดมันฉันมันเป็นคนไม่เอาไหนฉันมันเป็นคนไม่มีวินัยฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จแต่พอเราเห็นหลักฐานคาตาว่าเราตั้งเป้าหมายแล้วเราทำมันได้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอแน่นอนมันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่เราเห็นว่ามันทำได้สม่ำเสมอแล้วเราก็เห็นว่ามันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นการทำให้เราเผชิญหน้ากับหลักฐานในชีวิตจริงของเราแล้วก็พอเราเผชิญหน้ากับหลักฐานเนี้ยในชีวิตจริงของเรามากๆเข้ามันก็จะอดไม่ได้หรอกครับที่จะทำให้ในใจเราเสี้ยวนึงเนี่ยมันจะเริ่มมีความเชื่อขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้นี่หว่าแล้วมันก็จะ ช่วยทำให้ไปเคาน์เตอร์ไปหักล้างกับ วงจรอุบาทที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ได้เพราะฉะนั้นไอเดียที่พี่นำเสนอตรงเนี้ยพี่ไม่ได้กำลังนำเสนอไอเดียเนี้ยเพื่อหวังให้เราเปลี่ยนหุ่นให้ได้เร็วๆหรอกแต่พี่กำลังหวังให้เราเอาไอเดียนี้มาใช้เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนความเชื่อที่เรามีกับตัวเองเป็นเหมือนกับการกู้ศรัทธาให้กับตัวเอง
อืม อืม
ว่าเฮ้ยฉันทำได้นะ
อืม
ฉันคือคนที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอได้นะแล้วมันก็จะกลายเป็นสร้างวังวนใหม่ขึ้นมาก็คือเอ้ยฉันเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองฉันก็ยิ่งมั่นใจแล้วพอฉันยิ่งมั่นใจฉันก็ยิ่งมีแรงที่จะลุยต่อกับเป้าหมายของเราที่จะขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วยิ่งลุยต่อยิ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองฉันก็ยิ่งเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไปใหญ่แล้วพอยิ่งเชื่อมั่นตัวเองก็ยิ่งมีแรงใจที่จะลงมือทำเข้าไปอีกแล้วยิ่งลงมือทำก็ยิ่งเชื่อมั่นเข้าไปอีกกลายเป็นวงจรแบบใหม่
ค่ะ อืม อืม
ที่จะไปหักล้างกับวงจรอุบาทที่เราคุยกันก่อนหน้านั้นได้
อื ม
แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยต่อให้เราเปลี่ยนแปลงแค่สัปดาห์ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเราลองจิ้มเครื่องคิดเลขตามดูนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงสัปดาห์ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีหนึ่งมีประมาณห้าสิบกว่าสัปดาห์ถ้าเริ่มต้นเราอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วเราเปลี่ยนสัปดาห์ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายคนที่เป็นชาวคณิตศาสตร์เด็กบัญชีเด็กเศรษฐศาสตร์เด็กวิศวะนะครับก็คงจะเห็นเนาะว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันมีพลัง
อืม
ต่อให้เปลี่ยนสัปดาห์ละแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 เนี่ยผ่านไป สองถึงสาม ปีเนี่ยจากเริ่มต้นที่เราอยู่ที่หนึ่งร้อยมันจะกลายเป็นสองร้อย สามร้อยจำไม่ได้แล้วครับเรียกได้ว่าเป็นคนใหม่ได้เลยอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อ่ะเราอาจจะมองว่ามันดูเล็กน้อยแต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมมีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ครับ
อืม
แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราอาจจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงแค่เรื่องเดียวเนาะเช่นอาจจะเรื่องการออกกำลังกายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราเริ่มปลูกรดน้ำให้กับความเชื่อในใจว่าฉันทำได้เนี่ยความเชื่อเนี้ยมันไม่ได้มีผลแค่ในเรื่องออกกำลังกายเท่านั้นเนาะมันสามารถส่งผลกับเรื่องอื่นในชีวิตได้ด้วยไม่ว่าจะเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือเรื่องอื่นๆก็ตามเพราะฉะนั้นให้เวลากับการค่อยๆปลูกความเชื่อนี้ในใจดีกว่า
อืม
แล้วสุดท้ายเราจะได้มากกว่าแค่หุ่นที่ดีขึ้น
อืม
แต่เราจะได้ชีวิตด้านอื่นที่มีโอกาสจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพิ่มเติมได้ด้วยครับ
อ่า เป็นวิธีที่ตอนที่มายฟังพี่คิมพูดมายก็รู้สึกเหมือนมีไฟขึ้นมาในตัวเหมือนกันว่าเฮ้ยจากที่ฉันเคยตั้งเป้าหมายกับตัวเองเหมือนกันค่ะว่า
<laughs> ครับ
มายจะดูคลิปนี้ซึ่งคลิปมันสามสิบนาทีอ่ะมันแค่สามสิบนาทีเองเราต้องทำได้แน่ๆแต่จริงๆก็เราพอตั้งแต่สิบนาทีแล้วอะ <laughs> ใช่ค่ะเลยทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นไรแค่สิบนาทีก็ถือว่าเราได้ทำ
ครับ ครับ ครับ
อืมได้เดี๋ยวมายจะกลับเอาวิธีเนี่ย
<laughs>
ไปค่อยเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองเหมือนกันค่ะ
ครับผม
อืม
ยินดีครับ
อืมขอบคุณค่ะแล้วการที่เราจับจดทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะกับสมาธิสั้นเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันไหมคะ
อืม พอพูดถึงเรื่องคำว่าสมาธิสั้นเนี่ย หลายคนจะใช้คำว่าสมาธิสั้นในการอธิบายตัวเอง โดยที่อาจจะยังไม่ได้ไปพบคุณหมอจิตแพทย์และได้รับการวินิจฉัยอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคืออาจจะสมาธิสั้นจริงๆก็ได้
อืม
หรืออาจจะไม่ก็ได้ อันนั้นขอยกไว้กรณีหนึ่งแล้วกันเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรณีของคนที่ได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอจิตแพทย์ จริงๆจังๆเลยว่าโอเค สมาธิสั้น ถ้าว่ากันตามตรงเลยนะครับ พี่ก็รู้จักอยู่หลายคนเนาะที่ถูกคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้น
ค่ะ
แต่เขาก็สามารถ get things done ได้ เขาก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆในชีวิตที่เขาตั้งใจจะทำได้
อืม
ใช่แหละครับ เขาอาจจะลำบากกว่าคนที่ไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้นหน่อยแหละ ในเรื่องโฟกัสอะไรเขาอาจจะมีต้นทุนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนอื่นที่ไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้น แต่ถามว่าเป็นไปได้สำหรับเขาไหมในการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็ทำได้ครับ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปคำถามของมายที่ว่า
ค่ะ
คำว่าจับจดกับสมาธิสั้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกันมากน้อยแค่ไหนยังไงเนี่ยสำหรับพี่ก็คือไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกวินิจฉัยว่าสมาธิสั้นหรือไม่ก็ตาม
อืม
เราสามารถจับจดได้ทั้งนั้น
อืม
แล้วก็เช่นเดียวกันไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกวินิจฉัยว่าสมาธิสั้นหรือไม่ก็ตาม เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในชีวิตเราได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะสุดท้ายแล้วนะคะมาอยากให้พี่คิมอ่ะช่วยแชร์หรือว่าบอกวิธีที่แบบเออเราจะพอจะแก้วิธีการจับจดของเราได้ยังไงบ้างอย่างเมื่อสักครู่อะค่ะที่พี่คิมได้พูดถึงการลองตั้งเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอีกวิธีหนึ่งไหมหรือว่ามีอีกไหมที่อยากจะแชร์
ครับ ครับ อืมจริงๆอันนั้นวิธีที่พี่แชร์ไปเมื่อสักครู่เนี้ยมันเป็นวิธีที่พี่มองว่าเป็นรูปธรรมแล้วก็เข้าใจได้ง่าย
อืม
แล้วก็พี่ว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่ที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดที่ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำเนาะส่วนวิธีอื่นถ้าเป็นวิธีอื่นเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะต้องดูเป็นกรณีกรณีไปเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีอุปสรรคที่ทำให้เขาไม่สามารถลงมือทำสิ่งต่างๆที่เขาตั้งใจทำได้ต่างกันออกไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอุปสรรคนั้นคืออะไรแล้วก็จะรับมือกับมันยังไงมันมันยากที่จะพูดคำแนะนำที่มันทั่วไปได้เหมือนกันแต่ว่าขอยกตัวอย่างอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม อืมได้ค่ะ
อุปสรรคอย่างหนึ่งเลยนอกเหนือจากเรื่องการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่
อืม
เมื่อสักครู่นี้นะครับที่มันทำให้เรา ยากที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราในทิศทางที่ดีได้เนี่ยก็คือในใจของเราหลายๆคนมักจะมีเสียงเสียงหนึ่งเสียงเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่เหมือนคนคอยจับผิดเราตลอดเวลาเวลาเราทำอะไรก็ตามที่มันพลาดไม่ดีหรือต่ำกว่าที่คาดหวังไว้มันก็จะเหมือนกับคอยดังก้องอยู่ในใจและซ้ำเติมเรา
อืม อืม
ด้วยคำพูดต่างๆนานาที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับเช่นเออฉันมันเป็นคนห่วยแตกทำอะไรก็ไม่ได้ล้มเหลวเหลือเกินจับจดเหลือเกินอันนี้คืออีกหนึ่งอุปสรรคนะครับที่ทำให้หลายคนไม่สามารถพาตัวเองหลุดออกจากวงจรอุบาทที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ซึ่งนอกเหนือจากการรับมือกับเสียงเสียงนี้ด้วยการปรับเป้าหมายให้น้อยลงแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยก็คือเราสามารถที่จะคอยสังเกตดูได้เนาะว่าเสียงเหล่านี้ที่คอยดังก้องอยู่ในใจที่คอยซ้ำเติมเราที่คอยจับผิดเราเนี่ยมันมักจะชอบพูดว่าอะไรบ้างซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะดังขึ้นมาว่าฉันมันห่วยแตกสำหรับบางคนอาจจะเป็นคำว่า
อืม
ฉันมันไม่มีทางทำอะไรได้หรอกชาติเนี้ยมันจะมีแหละเสียงเสียงเนี้ยที่คอยจับผิดแล้วคอยต่อว่าคอยซ้ำเติมเราสิ่งที่อยากจะขอนำเสนอคืออยากจะเสนอให้ลองฟังดูว่ามันพูดว่าอะไรบ้างแล้วถ้าให้เป็นไปได้นะครับอย่าแค่สังเกตอย่างเดียวจดมันลงมาด้วย
อืม อืม
พอจดมันลงไปเนี่ยพี่มีหนึ่งเทคนิคที่อาจจะช่วยให้เรารับมือกับเสียงที่คอยวิพากษ์วิจารณ์ที่คอยจับผิดที่คอยซ้ำเติมเราตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่พูดอย่างเดียวมันมันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่สะดวกขอชวนทำไปด้วยกันได้ไหมครับ
อืม อ๋อได้เลยค่ะโอเค
<laughs> เตรียมกระดาษไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ
อืมได้เลยค่ะพี่คิม
อย่างของพี่เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เสียงเสียงเนี้ยมักจะชอบพูดกับพี่นะเวลาที่พี่แบบเฟลอ่ะ
อืม อืม
ก็คือมันจะชอบพูดว่าแบบได้แค่นี้เองเหรอวะ
อืม
ถ้าของมายเนี่ยเสียงเสียงเนี้ยเอาเท่าที่มายสะดวกแชร์นะ
ได้ค่ะ
มันมักจะพูดกับมายว่าอะไรล่ะครับ
อืมของมายเหรอคะมายจะชอบเป็นการที่ค่อนข้างกดตัวเองนิดนึงแบบแกมันแย่หรือว่าแบบแกมันไม่ดีอะไรเงี้ยน่าจะทำได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะอืมใช่ใช่
ใช่ครับ อ่า ฉันมันไม่ดีฉันมันแย่ฉันควรจะต้องทำได้มากกว่านี้นะ
ใช่
โอเคได้ครับงั้นสิ่งที่พี่อยากจะชวนมายทำนะครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่จะมอบกระดาษและปากกาเนี้ยให้มายทำ
อืม อืมได้ค่ะคุณผู้ฟังทำพร้อมกันได้ใช่
คุณผู้ฟังสามารถทำตามด้วยได้นะครับ ตอนนี้มายเขาสามารถ identify ระบุได้แล้วว่าเสียงที่ดังมาจากใจเขาที่เป็นเสียงเจ้าประจำเนี่ยคือคำว่าฉันควรจะต้องทำให้ได้ดีกว่านี้
อืม
ของคุณผู้ฟังก็อาจจะมีเสียงของตัวเองนะครับถ้าสามารถระบุเสียงของตัวเองได้แล้วเดี๋ยวทำสเต็ปต่อๆไปร่วมกับมายเลยแล้วกันนะครับ
อืม ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะให้มายเนี่ยเขียนอะไรนิดหน่อยลงไปในกระดาษแผ่นนี้เนาะ
ได้เลยค่ะ
แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวตอนที่มายเขียนเนี่ยเนาะพี่อยากจะให้มายเขียนไปด้วย แล้วคอยสังเกตดูความรู้สึกในใจของมายไปด้วย
ได้ค่ะ
อย่างแรกที่อยากจะให้มายเขียนเลยเนาะอยากจะให้มายเขียนเป็นเครื่องหมายคำพูด
อืม
แล้วในเครื่องหมายคำพูดเนี้ยอยากจะให้มายเขียนว่าฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้
อืม ฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้
ต่อไปนะครับ ขอให้ขยับมาอีกบรรทัดหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วในบรรทัดถัดมาเนี้ย ขอให้มายเขียนว่าฉันกำลังมีความคิดว่า และตามด้วยเครื่องหมายคำพูด
ค่ะ
อันเดิมเลยเนาะ ฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้
ฉันกำลังมีความคิดว่า
ครับ
ฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้
ขอให้ขยับอีกบรรทัดหนึ่งครับ แล้วก็เขียนในบรรทัดถัดมาว่า ฉันสังเกตเห็นว่า
ฉันสังเกตเห็นว่า
ฉันกำลังมีความคิดว่า
ฉันกำลังมีความคิดว่า
แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำพูดเดิมเลยครับ
เครื่องหมายคำพูด
ฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้ ทีนี้ขอชวนให้มายมองดูสามบรรทัดที่เพิ่งเขียนไปเมื่อกี้นิดนึงเนาะ
ค่ะ
มายจะเห็นได้ว่าในสามบรรทัดเนี้ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเลยที่เหมือนกันทุกบรรทัดเลยเนาะ ก็คือทุกบรรทัดจะมีเสียงในใจมายที่มายบอกว่าคอยกดตัวเองลง
อืม
ด้วยคำว่าคุณต้องทำให้ได้มากกว่านี้ คุณต้องทำให้ได้มากกว่านี้ คุณต้องทำให้ได้มากกว่านี้ เสียงนี้เนี่ยคือปรากฏอยู่ในทุกบรรทัด
อืม
ที่มายเขียนเลยนะ บรรทัดที่หนึ่งก็มี สองก็มี สามก็มี
ค่ะ
ทีนี้อยากจะขอถามมายเพิ่มเติมหน่อยนะว่าถ้าเอาตามความรู้สึกของมายเลยเนาะ
อืม
สามบรรทัดเนี้ยแต่ละบรรทัดมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันในใจของมายยังไงบ้างล่ะครับ
อืม ถ้าจากบรรทัดแรกนะคะมันเหมือนเสียงแรกเสียงแรกเลยที่แบบเราคิดขึ้นมาในใจเราเลยว่าเวลาที่ทำอะไรเรารู้สึกว่ามันไม่สำเร็จหรือว่ามันควรได้มากกว่าเนี้ยนั่นแหละคือเสียงแรกคือฉันควรต้องทำได้มากกว่านี้ส่วนบรรทัดที่สองอะค่ะก็คือฉันกำลังมีความคิดว่าฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้พอรู้สึกว่ามีคำว่ากำลังมีความคิดว่าเหมือนเรากำลังค่อยๆตระหนักกับตัวเองอะเออว่าเรากำลังมีความคิดนะว่าฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้
ครับ
ส่วนบรรทัดที่สามอะค่ะคือฉันสังเกตว่าฉันกำลังมีความคิดว่าฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้มันมีความรู้สึกว่าเราสังเกตเห็นตัวเองอะเราทั้งสังเกตตัวเองแล้วเราก็กำลังทั้งมีความคิดด้วยว่าฉันควรต้องทำให้ได้มากกว่านี้
อืม
มันเหมือนว่าฉันทำได้อะต้องทำได้มากกว่านี้ไหมเราไม่รู้แต่ว่าฉันทำได้อะมันค่อยๆดีขึ้นตามลำบรรทัดในตอนที่ไมค์เขียนไป
ถ้าฟังจากที่ไมค์พูดเนาะไม่แน่ใจว่าพี่เข้าใจถูกไหมนะ ถ้าพี่เข้าใจผิดแก้ได้เลยเนาะ
ได้ค่ะได้ได้
สามบรรทัดเนี้ยถ้าว่ากันโดยตัวเนื้อหาเลยเนาะเนื้อหามันอาจจะไม่ค่อยได้ต่างกันเยอะหรอก
อืม ค่ะ
แต่ในความรู้สึกของไมค์เนี่ยระดับความเข้มข้น
อืม
ของเสียงในใจที่บอกว่าคุณต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ใช่ไหมระดับความเข้มข้นมันผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง
ใช่ค่ะมันผ่อนลง
มันเหมือนกับว่าสมมุติว่าแว่นของพี่อันเนี้ยเปรียบเหมือนเสียงในใจไมค์ที่บอกว่าต้องทำให้ดีกว่านี้สิวะถ้าเป็นบรรทัดแรกเนี่ยมันเหมือนกับเรากำลังใส่แว่นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะครอบใจเราหมดเลยเหมือนกับที่แว่นกำลังครอบสายตาพี่ทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
แต่พอเป็นบรรทัดที่สองเนี่ยมันเหมือนกับว่าแว่นความคิดเนี่ยมันถูกถอดออกมานิดหนึ่งมันก็เลยไม่ได้ครอบสายตาเราทั้งหมดละแล้วพอถึงบรรทัดที่สามเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าแว่นอันเนี้ยถูกถอดออกมานะแล้วถูกถอยออกมามันก็เลยยิ่งไม่ได้ครอบใจของเราเข้าไปอีกอันนี้พี่เอาเสียงในใจมายมาเขียนลงในกระดาษนี้นะถ้าเป็นบรรทัดแรกเนี่ยเสียงเสียงเนี้ยมันอยู่ในใจมายแบบนี้เลย
อืม อืมใช่ค่ะเหมือนแบบว่า
แต่พอบรรทัดที่สองก็จะ
ค่อยๆถอยออกไป
ถอยมาบรรทัดสอง
อืม
ถอยออกมาบรรทัดสาม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเสียงเนี้ยก็ยังคงอยู่ในใจเราแหละแต่พอถึงบรรทัดที่สามแล้วเนี่ยมันอยู่ในใจเราก็จริงแต่มันไม่ได้มีอิทธิพลในการครอบใจเราแบบนี้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละครับก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ในการรับมือกับเสียงที่คอยจับผิดแล้วคอยซ้ำเติมในใจเรา
อืม
เวลาที่เราพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วมันเฟลเสียงในใจมันกำลังพูดทับถมอะไรเราอยู่ก็ตามเราหยิบมันออกมาเขียนถึงเวลาจริงไม่ต้องเขียนสามบรรทัดก็ได้นะครับถึงเวลาจริงเขียนเฉพาะบรรทัดที่สามอย่างเดียวก็ได้เนาะพอเราหยิบเสียงในใจมาเขียนแบบบรรทัดที่สามก็คือฉันสังเกตเห็นว่าฉันกำลังมีความคิดว่าแล้วก็ตามด้วยเสียงในใจเราตรงนั้นพอเราหยิบสิ่งที่อยู่ในใจแบบบรรทัดที่สามนี้เนี่ยมันจะทำให้เสียงเสียงนั้นจากเดิมที่มีอิทธิพลในใจเรามากๆเลยมันก็จะผ่อนออกมา
อืม ฉัน อืม ค่ะ
แล้วพอมันผ่อนออกมานั่นก็หมายความว่าโอกาสที่เราจะรู้สึกหมดกำลังใจจากความล้มเหลวของเราตรงนี้ก็จะน้อยลงแล้วมันก็จะทำให้เรามีแรงใจที่อยากจะลุยต่อมากขึ้นแล้วมันก็จะเป็นการพาเราออกจากวงจรอุบาทที่เราคุยกันตอนแรก
อืม ค่ะ
ได้มากขึ้นเหมือนกันครับ
อืม รู้สึกว่าพอเขียนสามบรรทัดอะค่ะบรรทัดสุดท้ายอะเหมือนทำให้เราทบทวนกับตัวเองด้วยอะ
ครับ ครับ
อืมซึ่งเออจริงๆแล้วสิ่งที่เรากดตัวเองอยู่อะมันคือเสียงของเราอะที่กำลังกดตัวเองลงเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วเราก็ทำได้ทำได้ดีด้วยอะ
ครับ คือเสียงเหล่านี้ที่มันดังอยู่ในใจเราเนาะบางครั้งมันก็ทำให้พี่นึกถึงคำคำหนึ่งเนาะมันเหมือนกับคำพูดที่ฝรั่งเขาชอบพูดกันนะว่า you are your worst enemy ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเราก็คือตัวเราเอง
อืม
สิ่งที่เรากำลังคุยตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สะท้อนคำพูดโค้ดนั้นได้ดีเลยทีเดียวหลายครั้งเวลาเราพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วที่มันทำได้ยากเนี่ยนอกจากเรื่องที่ตั้งเป้าหมายเยอะไปแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเลยก็อาจจะเป็นเพราะว่าพอเวลาเราพลาดทีไรเนี่ยเราถูกเสียงเหล่านี้ปูยี่ปูยำในใจเราจนเราไม่มีแรงใจจะลุยต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าเราบริหารจัดการมันได้ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ความคิดนี้หายไปเนาะแต่ถ้าเราบริหารจัดการความคิดนี้
อืม
จากเดิมที่มันอยู่ในใจเรามากๆให้มันอยู่ในจุดที่มันไม่ได้ถาโถมทับถมใจเรามากนักได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราก้าวต่อไปได้มากขึ้นคุยมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาในใจเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยไอเสียงที่มันคอยทับถมเราตรงเนี้ยฉันควรต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ฉันมันห่วยฉันมันแย่ฉันมันคนจับจดฉันมันคนไม่มีวินัยเนี่ยให้มันหายไปเลยได้ไหมอ่ะอย่าให้มันมีในใจเลยได้ไหม
อืม อืม อืม
สำหรับคำถามนี้นะครับที่คนดูทางบ้านอาจจะมีอยู่เนี่ยก็คือขอตอบคำถามนี้ด้วยการชวนทำแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆหน่อยละกันเนาะ
อืม
แบบฝึกหัดเนี้ยนะครับใช้เวลาไม่นานครับไม่กี่วินาทีก็จบแล้วเนาะในช่วงสิบวินาทีต่อจากเนี้ยอยากจะขอให้คนดู
อืม
ห้ามนึกถึงช้างสีชมพูได้ไหมครับห้ามไม่ให้มีช้างสีชมพูโผล่เข้ามาในใจเลยแม้แต่แวบเดียวก็ไม่ได้เลย ก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งห้ามมันก็เหมือนยิ่งยุเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเสียงเหล่านี้ในใจเราก็เหมือนกันถ้าเราอยากจะกำจัดมันออกไปเนี่ยถ้าเรารังเกียจเดียดฉันมันมากๆและอยากจะไล่มันออกไปจากใจเราคงจะไม่ได้นะครับ
อืม อืม
แล้วถ้ามองอีกมุมนึงเราก็อยากให้เสียงเหล่านี้อยู่ในใจเราด้วยนะเพราะว่าถ้ามองในมุมนึงเนี่ยเสียงเหล่านี้มันก็ทำให้เราไม่ประมาทเกินไปด้วย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเฟลไปแล้วมันไม่มีเสียงมาคอยเตือนว่าเฮ้ยเฟลนะมันก็อาจจะทำให้เรา ประมาทในการใช้ชีวิตได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งเสียงเสียงเนี้ยก็มีประโยชน์ของมัน
อืม
เพียงแต่ว่าถ้ามันอยู่ในใจแบบเนี้ยมันสามารถจะสร้างประโยชน์ได้โดยที่ไม่เป็นโทษกับเราเท่าไหร่นักแต่ถ้ามันอยู่ในใจเราแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แม้มันจะมีประโยชน์แต่มันจะมีโทษมากกว่า ต่อให้เราสามารถกำจัดเสียงเหล่านี้ได้ ก็ไม่ต้องกำจัดหรอกครับ แค่บริหารจัดการให้มันอยู่ในที่ที่มันเหมาะสม มันก็จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเรามากกว่าโทษแล้ว
ค่ะ โอ้ย
ครับผม
ดีมากๆเลยค่ะวิธีของพี่คิมรู้สึกว่าเวลาที่ไมค์เวลาที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราจะชอบคิดตอนที่แบบมันดิ่งดิ่งดาวดาวมีหลายๆอย่างที่ไม่ได้สมดังใจหรือว่าสมที่เราคิดไว้
ครับ
ไมค์ก็จะวิธีนี้ไปปรับใช้กับตัวเองแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อะค่ะเออเวลาอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ค่อยได้มีวิธีอะไรมานำเสนอให้เห็นกันอย่างนี้ว่าเออ
ครับ
solution เป็นยังไงรู้สึกว่าวิธีเนี่ยคุณผู้ฟังก็สามารถนำไปปรับใช้ได้มากมากๆเหมือนกันเลยอะ อืมวันนี้นะคะไม้ต้องขอบคุณพี่คิมมากๆเลยค่ะที่มาอธิบายเรื่องของจับจดคืออะไรแล้วก็วิธีที่เราจะอยู่กับมันยังไงให้ได้โดยที่เราไม่ต้องกำจัดสิ่งเหล่านั้นคำพูดที่เราตอกย้ำตัวเองออกไปแต่แค่เราบริหารให้อยู่กับเราได้โดยที่ยังสร้างประโยชน์ให้เราได้ด้วยไม่ได้เกิดโทษกับเรามากเกินไปวันนี้ต้องขอบคุณพี่คิมมากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับด้วยความยินดีครับผม
ใช่ ค่ะวันนี้นะคะไมค์กับพี่คิมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android